สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดและก็ญาติธรรมที่ ฟังเราอยู่นะคะก็ วันนี้วันพุธวันนี้อาจจะคลุกคลักนิดนึงคิดว่าจะไม่ได้มาแล้วแต่ว่า ก็เลย รีบมาค่ะรีบมาในที่เหมือนว่ารีบของเวลาเรานะคะไม่อาจจะไม่ใช่เวลาของไทยเนาะ โอเคอนุโมทนาสาธุบุญกับ ลูกหลานหลวงปู่ที่เข้ามา ฟังเราคนใหม่ๆนะคะที่เริ่มสวด เพิ่งจะเริ่มสวดหรือว่าสวด 3-4 เดือนอะไรเงี้ยที่มาเขียนเล่าให้เราฟังนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ คอมเมนต์แล้วก็มาร่วมกันแชร์ร่วมกันเล่าให้ฟังว่าปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไงก่อนอื่นนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับ คุณสุภาพเนาะที่ ส่งพระให้ท่านท่านหนึ่ง และคุณกัลยาณีนะคะมีป้าบอกแล้วว่าได้รับของแล้วนะคะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะถ้าใครยังอยากได้อยู่ที่เข้ามา สวดภาวนาใหม่ๆอาจจะไม่มีก็หรือว่า เอาไปให้ญาติที่เขาแบบเริ่มสวดคนที่เรารู้จักเนี่ยก็ขอมาได้นะคะก็ ยังมีส่งเรื่อยๆอยู่เนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนไป ขอบคุณพี่ท่านหนึ่งที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะส่งพระไปให้แต่ว่าดิฉันให้ส่งไปหาน้องสาวเพราะว่าเดี๋ยวดิฉันถ้าจะแจกเป็นพระผงที่อยู่ในกรอบนะคะแต่ไม่รู้ว่ามีพระรุ่นใดบ้าง ถ้าเผื่อมีญาติธรรมท่านใดที่แบบเราจะแจกเราก็จะให้น้องเป็นคนส่งนะคะเพราะว่าน้องจะสะดวกกว่านะเพราะว่า คนส่วนมากที่ขอก็จะเป็นอยู่เมืองไทยนะคะ ขอบคุณนะคะอนุโมทนาสาธุบุญที่มีจิตเผื่อแผ่มาให้ เราก็จะ ส่งให้เป็นระยะระยะเนาะอยู่ที่ว่าเดี๋ยวเราจะดูว่าช่วงไหนจะ ส่งให้ผู้โชคดีคนไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ เมื่อวาน <laughs> เดี๋ยวเล่าเมื่อวานก่อนเมื่อวานมีคนส่งข่าวมาให้ดูว่าเนี่ยพี่นาฏดูหรือยังข่าวนี้เล่าให้ฟังหน่อยบอกว่ามีเสา ที่หายจาก ทะเลทรายยูทาห์ของอเมริกานะคะมาโผล่อยู่โรมาเนียเดี๋ยวมาเล่าช่วง กลางๆนะคะเดี๋ยว ไปดูข้อมูลมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง วันน่าจะวันศุกร์แหละที่เราลงคลิปใช่ไหมคะหลังจากนั้น ก็เลยไปอ่านเจอข่าวข่าวหนึ่งที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่านานและคลิปไหนไม่รู้ที่เล่าว่าลองจินตนาการดูถ้าคนตายเยอะๆเยอะๆพร้อมกันจากโควิดเนี่ยแล้วเอาไปฝังเนี่ยเพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่เผาใช่ไหมคะเขาจะฝัง เหมือนที่เราเห็นในข่าวนะคะที่เขาขุดหลุมแบบเอารถแมคโครขุดยาวๆๆแล้วก็เอาแบบศพลงไปแบบเรียงๆๆกันอย่างเงี้ย ถ้าเรา ไปพร้อมกันเยอะขนาดนั้นแบบแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นกับใต้ผืนดินอะไรเงี้ยและทีเนี้ยดิฉันไปอ่านเจอข่าวเขาบอกว่า เดนมาร์กนะคะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไป สำรวจแล้วเจอว่าตัวเม้งอะค่ะตัวเม้งที่อยู่ในสวน ที่เขาแบบเพาะเลี้ยงกันเยอะๆนะคะสวนเขาเรียกสวนสัตว์หรือสวนสาธารณะ สวนอยู่ในฟาร์มนะคะอยู่ในฟาร์มแล้วมันติดโควิดเขาก็เลยฆ่ามัน10 ล้านตัว10 ล้านกว่าตัวเนี่ยค่ะแล้วทีเนี้ย ในฟาร์มนั้นมันมีในฟาร์มที่เขากำจัดเนี่ย มันมีอุ้ย คิดดูค่ะ10 ล้านตัวขึ้นอ่ะ และทีเนี้ยเขาก็เลยฆ่ามันหมดเลยฆ่ามันแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยขุดหลุมฝังและทีเนี้ยเขาฝังแค่3 ฟุตเขาฝัง3 ฟุตแล้วทีเนี้ย วันที่เขาไปเจอน่ะคือขุดหลุมฝังแค่3 ฟุตแล้วเป็น10 ล้านกว่าตัวนะคะคืออาจจะเป็นบริเวณนั้นอ่ะเราไม่รู้นะว่าเขาแยกกันฝังยังไงแต่ว่าบริเวณที่มันเกิดเหตุน่ะ มันด้วยความที่ฝังไม่ลึกเขาบอกมันก็เลยแบบ ดันตัวขึ้นมาจากผืนดินนะคะ <laughs> คือเขาบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนแก๊สเกิดแก๊สในเหมือนคนเรานะคะเวลาเสียชีวิตแล้วมันจะเริ่มอืดใช่ไหมคะพวกสัตว์ก็จะเหมือนกัน นี่แหละ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่มันจำนวนเยอะมันก็เลยผุดขึ้นมาจากดินแล้วทีเนี้ยมันก็เลยแบบเขาบอกว่าถ้ามันเกิดฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพวก เนี้ยสารที่อยู่ในร่างกายที่มันเกิดจากแก๊สของ แก๊สที่เกิดจากร่างกายของพวกสิ่งที่เน่าเปื่อยพวกตัวมิ้งเนี่ยมันไหลไปตรงลำคลองตรงน้ำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด เขาเรียกมลพิษนะคะนั่นแหละดิฉันก็บอกว่าเฮ้ย เขาบอกว่าเหมือนซอมบี้เลยเขาเอามาเขียนหัวข้อนะคะว่าเหมือนซอมบี้คืนชีพเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยเหมือนที่เราเคยจินตนาการเล่นๆเลยว่า ถ้าคนเสียชีวิตเยอะๆๆๆพร้อมกันแล้วทีเนี้ยฝังลงในดินน่ะ มันจะเกิดอะไรกับดินแบคทีเรียย่อยสลายหรือมันจะเกิดยังไงกับดินเราเพราะว่าเวลาฝนตกลงมาใช่ไหมคะน้ำซึมลงไปใต้ดินแล้วก็พวกเนี้ยก็จะลงไปตามแบบ แก๊สต่างๆอะไรเงี้ยเหมือนพวกใบไม้พวกสัตว์พวกอะไรที่มันย่อยสลายนะคะหลายพันปีเหมือนที่เราเรียนวิทยาศาสตร์กันนะ มันก็จะแบบ พวกเนี้ยมันจะไหลไปตาม แหล่งน้ำต่างๆนะเอาไว้ง่ายว่ามันซึมได้อะค่ะมันซึมไปตามพื้นดินซึมไปตามแหล่งน้ำต่างๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันก็มีผลเหมือนกันนะเวลาแบบ อะไรที่แบบ ตายเยอะๆเยอะๆพร้อมกันแบบเนี้ยแล้วฝังถ้าไม่ลึกพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขนาดแมวที่สวนดิฉันนะแบบมันเสียเนาะมันตายนะคะแล้วฝังไม่ลึกพอเนี่ย แต่เราเอาหินเอาอะไรไปกลบมันอยู่นะฝังในระดับหนึ่งแหละแล้วทีเนี้ยไอ้ขนาดหมาจิ้งจอกอะค่ะมันได้กลิ่นมันก็ไปขุดคุยขึ้นมาอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าแบบยิ่งคิดจินตนาการดูนะคะคนที่เสียชีวิตพร้อมกันเยอะๆแล้ว ไม่ได้เผาอะ ไปฝังรวมกัน <laughs> รวมกันแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆแฮะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ที่เดนมาร์กนะคะเขาเอามาเขียนนะเป็นข่าวนะเราก็เลยแบบเอามาเล่าให้ฟังค่ะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เหมือนกันแฮะ โอเค วันนี้ก็มีหลายเรื่องเลยนะคะของ หลายๆท่านแหละเขียนมาเล่าให้ฟังหลังจากปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีบางท่านเขียนมาเล่าให้ฟังด้วยว่าปฏิบัติแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะคุณนาฏอะไรเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่นาฏหนูสวดไปตั้งหลายเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ท่านบอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะท่านบอกว่าเวลาคนมาปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยอาจจะ ถ้าอยากรู้จริงๆนะถ้าเราเอากรณีถ้าอยากรู้จริงๆนะคะต้องแบบ ให้สวดติดในจิตนะอันนี้ขอแนะนำเลย <laughs> สวดติดในจิตนะ และเวลาเราไม่จำเป็นต้องบอกว่า ก่อนนอนอย่างเดียวเพราะบางทีร่างกายเราทำงานมาเหนื่อยเพลียมากแล้วบางทีเรามาสวดก่อนนอนเนี่ย เราตั้งไว้ หลายๆจบเนี่ยค่ะมันเพลียมากมันไม่ไหวอะไรเงี้ยและช่วงที่มันไม่ไหวเนี่ยร่างกายมันเพลียเนี่ยมันไม่สามารถรับความเบาได้นะคะเพราะว่ามันอยากจะนอนคือ จิตน่ะมันอยากจะนอนแล้วมันไม่อยากมีกระจิตกระใจที่จะภาวนาละ เนี่ย คือแล้วฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้หลายๆท่านที่แบบอยากรู้จริงๆอ่ะ <laughs> ต้องตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าลูกจะสวดภาวนาทุกครั้งที่จิตระลึกได้บ่อยครั้งไปไหนมาไหนกินเดินนั่งนอนอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่ามันได้ประโยชน์ไหมมันได้ประโยชน์มากเลยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่งให้ฟังว่ามันได้ประโยชน์แบบใด คือเมื่อทำไปนานๆเนี่ยค่ะแล้วก็ แผ่เมตตาตั้งจิตอธิษฐานตัวเองว่าตัวเองจะทำความดีสะสมบุญใหม่นี่แหละเราปกติเราทำงานบางทีเราไม่ค่อยได้ไป วัดไปวาหรือไปใส่บาตรใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเราอยู่ในยิ่งอยู่ในภาวะสังคมเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่สามารถทำได้แบบบ่อยๆนะแต่ถ้าเป็นการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย อาบน้ำเสร็จนั่งรถไปก็ภาวนาไปภาวนาไปจนถึงที่ทำงานเนี่ยคือให้เราคิดซะว่าเราอ่ะ จะไม่ทิ้งเวลาที่เรามีเนี่ยให้มันเปล่าประโยชน์ ให้เรา ให้เราทำทางโลกด้วยให้เราทำทางธรรมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเข้าใจเนาะคนในยุคนี้น่ะ <laughs> ยิ่งทำงานนะมันเหนื่อยมากแล้วก็มันไม่มีเวลามากเดี๋ยวมาเล่า เรื่องของเพื่อนให้ฟังเพื่อนเนี่ยดิฉันเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทเลยนะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ค่ะดิฉันเคยเล่าไปแล้วนะ และทีเนี้ย แกไปสมัครงานที่หนึ่งแกบอกว่านาดเนี่ยเราอ่ะไม่รู้ว่าเราจะสมัครได้หรือเปล่าเนี่ยเราไปสัมภาษณ์แล้วแต่เราไม่มั่นใจเลยก็เลยว่าได้พี่ยังไงพี่ก็ได้เชื่อหนูสิแต่ขอให้พี่น่ะ สวดมนต์ภาวนานะอะไรเงี้ยก็คือ ให้จิตอันดับแรกจิตเราละได้ความไม่ฟุ้งเพราะว่าตกงานช่วงโควิดเนี่ยก็ฟุ้งนะคะและทีเนี้ย ก็เลยเขาก็เลยบอกว่านาดเนี่ยเขาหลังจากที่เขาได้งานตรงนั้นแล้วที่เขาสัมภาษณ์และตรงที่เราบอกว่าได้หลังจากที่แกได้แล้วเนี่ยแกก็เลยบอกว่าเนี่ยนาดเขาอะ ตอนที่นั่งรถไปนั่งรถกลับเนี่ยพี่เขาอยู่แถวดอนเมืองเอ้ยพี่เขาอยู่แถวสุวรรณภูมิแล้วไปทำงานนู่นสีลมก็นั่งรถไฟฟ้าไปอะไรเงี้ยแกเลยว่าเขาอะสวดมนต์ตอนขาไปแล้วก็ขากลับนะตอนที่ช่วงเขานั่งรถอยู่นั่งรถไฟฟ้าอยู่เพราะว่าเขากลับมาถึงบ้านเขาเหนื่อยมากเลยกลับมาถึง 4 ทุ่มเขาไม่มีเวลาก็เลยบอกว่าพี่ทำแบบนั้นแหละ อย่าให้จิตเราฟุ้งไปทางอื่นเพราะว่า เอาจริงๆเราอะอยากทำอยู่แล้วล่ะทำบุญทำกุศลแต่ว่า ทำบุญทำทานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราอะ ไม่มีเวลาจริงๆมันรัดตัวจริงๆกว่าจะเดินทางรถติดอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะน่าสงสารมากเลยค่ะ เนี่ยดิฉันเคยอยู่กรุงเทพเนาะก็เข้าใจนะภาวะแบบเนี้ย และทีเนี้ยแกก็เลยบอกว่าแกก็ทำตลอดติดในจิตเลยนะเวลาเขาแบบนั่งรถเขาก็สวดและสวดตอนนั่งไปนั่งกลับอะไรเงี้ยเวลากลับมาถึงบ้านอาบน้ำก็นอนและสลบสลายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะคือ ให้เราคิดซะว่าเรามาบันทึกบุญใหม่เนาะ เราไม่มีเวลาไปวัดไปใส่บาตรอะไรตอนเช้าๆเหมือนคนอื่นเขาทำบางทีเห็นก็อยากทำนะคะแต่ว่า มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน เวลามันน้อยเวลามันจำกัดเวลามันเร่งรีบอะไรเงี้ยเวลาไปไหนต้องเผื่อเวลาเยอะๆเยอะๆคนในเมืองอะนะคะถ้าคนแถวบ้านเราเนี้ยสบายนะพูดถึงนะ <laughs> ถ้าคนแถวบ้านนอกเนี่ยสบายคนที่ไม่ได้อยู่ในเมืองมากหรือว่าอาจจะอยู่ในตัวจังหวัดที่ไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยตัวอำเภออะไรอย่างเงี้ยบ้านนอกยิ่งถ้าตามหมู่บ้านยิ่งนั่นเลยค่ะ ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่แต่ว่าก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะแม่บอกว่าพระที่บ้านนะมาบิณฑบาตตั้งแต่6 โมงเลยอะไรเงี้ยแม่ต้องตื่นตี 5อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะก็ ให้เรา เปลี่ยนแนวคิดนะถ้าใครอยากทำจริงๆนะคะให้เปลี่ยนแนวคิดว่าเอ้ยเวลา ที่เนี่ยขึ้นรถลงเรือเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยก็ทำได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะเป็นการสะสมบุญใหม่เนาะ ชาติเนี้ย <laughs> ที่อยู่ในแบบเนี้ยก็คือจากผลของบุญกรรมที่เราทำตั้งแต่ในอดีตแหละแล้วก็เลยมา อยู่ในสภาวะแบบเนี้ยในยุคปัจจุบันฉะนั้นเวลาเราแบบได้มาฟังกันแล้วหมายถึงว่าได้มาฟังดิฉันคุยแล้วก็เลยจริงเปล่าวะลองทำดูซิก็ ให้มีความเพียรนะคะเพียรโดยการทำสม่ำเสมอ มากบ้างน้อยบ้างแต่ละวันถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังถ้าสมมุติว่าเราสวดมนต์เฉพาะก่อนนอน3ครั้ง <laughs> สวดอรหังสัมมาเนี่ยก่อนนอนอย่างเดียวเนี่ยเหมือนดิฉันสมัยก่อนเนี่ย ดิฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะไม่ได้คิดว่าสวดแล้วจะต้องได้อะไรในสมัยก่อนคือถ้าวันไหนสวดมนต์เนี่ยคือนึกถึงพระพุทธเจ้าคือ รำลึกถึงท่านอะไรเงี้ยระลึกถึงท่านอะไรเงี้ยค่ะก็คือสวดเพื่อความสบายใจนะบางทีแบบมีปัญหาก็สวดมนต์อะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นตัวดิฉันเองนี่แหละจะเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนนะก็ไม่เคยคิดว่าต้องได้ปาฏิหาริย์ต้องได้นู่นได้นี่ได้นั่น แล้วเราก็ไม่เคยเจออะไรนะคะแต่ว่าถามว่าแต่ละคนเนี่ยมีเซนส์ไหมจริงๆแล้วเขามีเซนส์แต่ว่าด้วยเรื่องทางโลกมันปิดเนาะมันก็เลยแบบ อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างมีเซนส์บ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเราปฏิบัติจริงๆอ่ะทุกคนมีเซนส์แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะมาเร็วมาช้าแค่นั้นเองเซนส์ในที่นี้หมายถึงว่ารับรู้ สัมผัสได้ ถ้าทำไปนานๆมันจะมาด้วยกันนะคะสติปัญญาสมาธินานๆหมายถึงว่าเพียรสม่ำเสมอทุกวันทุกวันนะคะไม่ใช่แบบ นานๆอาทิตย์หนึ่งสวดครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งสวด ไม่กี่ครั้งหรือว่าสวดแล้วแบบ สวดภาวนาเนี่ย แล้วอยากให้ตัวเองได้นู่นได้นี่ได้นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะ เหมือนมีอะไรมาปิดไว้ละเราไม่ได้แบบ เราทำเพื่อเราอยากได้อะเราไม่ได้ทำเพื่อว่าเนี่ยเป็นบุญกุศลที่เราจะนำไปใช้หลังจากลาโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็ให้กำลังใจนะคะเพราะว่า ถ้าทำไปนานๆเนี่ยมันจะได้ความคิด ความรู้ เยอะมากเลยคือ จะทำอะไรก่อนเนี่ยเราจะมีสติก่อนแล้วก็คิดว่าเอ๊ะมันทำแล้วมันจะได้ผลยังไงวะถ้าทำแบบนี้มันต้องออกมาแบบนี้หรือเปล่าคือจะมีตัวช่วยเราดีมากเลยค่ะเหมือนปัญญาเราแบบมันคิดอะไรถ่องแท้มากเลยค่ะมันคิดลึกซึ้งมันคิดแล้วมัน ประมวลผลออกมาแล้วมันจะแม่นอะส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้นนะคะเดี๋ยว ใครที่อยากรู้นะใครใหม่ๆนะคะไปลองทำดูนะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเอาไปว่าแค่มีความเพียรให้คุณเพียรได้เกิน6เดือนเนี่ย ถือว่า คุณจะเริ่ม หัดเดินเอาง่ายๆเราเริ่มหัดเดินปีนึงเนี่ยยังเดินแบบเซหน้าเซหลังอยู่เลยนะคะยังเดินเหมือนคนเมาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจาก2ปีขึ้นไป3ปีขึ้นไปเริ่มจะเข้าใจละ ตอนแรกเนี่ยมัน เหมือนเด็กหัดเดินแล้วมันเดินแวะซ้ายแวะขวาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งแบบถ้าคาดหวังว่าฉันต้องได้สิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นจากการปฏิบัติเนี่ยฉันต้องแบบ ได้สิ่งโน้นสิ่งนี้หมายถึงว่าถึงเป็นเรื่องของทางโลกนะคะได้เงินได้ทองได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบ <laughs> ผิดทางหรือเปล่าวะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะโอเคคิดซะว่าสะสมบุญใหม่เนาะกำหนด เป้าหมาย ช่วงลาโลกไปแล้วยังไงฉันก็ต้องไปอยู่ในชั้นดีๆละวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เสียงอะไรเอ่ย ประมาณนี้แหละค่ะ โอเค ท่านบอกว่าเนี่ยจะให้เบาได้ไวๆเนี่ยหลวงตาบอกว่าต้องแผ่เมตตาบ่อยๆเอาจริงๆดิฉันก็เชื่อแบบนั้นมากเลย ดิฉันเชื่อว่าถ้าจิตเรามีเมตตามองอะไรเมตตาไปหมดเนี่ยมันเกิดจากการเราไม่ได้เสแสร้งนะคะมันเกิดจากการที่เราตั้งจิตว่าลูกจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองและผู้อื่นแล้วก็แผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันเคยชินแล้วเมื่อจิตมันเคยชินเนี่ย มันจะทำไปแล้ว ทำไปโดยอัตโนมัติแล้วมันเห็นอะไรเนี่ยมันจะมองสองแบบละทีเนี้ยมันจะไม่มองเฉพาะทางโลกแล้วมันจะมองทางธรรมคู่ไปด้วย เวลา สมมุติว่าเราไปเดินตลาดเนี่ยเอาง่ายๆสมมติว่าสองคนไปเดินตลาดด้วยกันคนหนึ่งปฏิบัติกับคนหนึ่งไม่ปฏิบัติเนี่ย คนที่ปฏิบัติเนี่ยเห็นหมูหมากาไก่ที่แบบวางแผงขายตามแผงเนี่ยเขาจะเกิดความสังเวชแล้วเขาก็จะแผ่เมตตาไปว่า ฉันกินเธอก็จริงนะแต่ฉันก็แผ่ให้เธออะไรเงี้ยคือ มันจะมองไปอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะไม่มองว่าเฮ้ยแบบเอาเนื้อนี่ไปทำอะไรกินวะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวนี้น่าอร่อยจังเลยตัวนั้นน่าอร่อยจังเลยตัวนี้เอาไปทำอะไรกินตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาปฏิบัติแล้วเขาติดเนี่ยเขาจะบอกเขาจะแผ่ไปคือได้เข้าไปแล้วก็เห็น ซากอะไรเยอะแยะนะคะคือที่เรากินเนี่ยแหละเอาง่ายๆเราก็แผ่ให้เขาไปแบบ แผ่บุญแผ่กุศลให้เขาไปเราก็ต้องกินเขาแหละแต่ว่าเราก็ยังมีจิตใจเผื่อแผ่ให้เขาไปอะไรประมาณนี้นะคะคือเวลาคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติเนี่ยเวลามาคุยกันเนี่ย ถามว่าจะเหมือนกันไหมมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันมันจะ ถ้าพูดตามภาษาบ้านๆก็มันจะไม่มันนะคะมันจะแบบไม่เก็ตนะมันไม่เข้าใจกันว่า จากคนที่ปฏิบัติทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นสัมผัสได้แบบนี้แบบนั้นคนที่ไม่ปฏิบัติเขาก็จะมองเราว่าเฮ้ยบ้าหรือเปล่าวะเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเธอคิดว่าเธอเห็นนู่นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วความละเอียดของจิตมันไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เนาะความละเอียดของ <laughs> ไปแล้วค่ะความละเอียดของจิตมันไม่เหมือนกันและทีเนี้ย คนที่ปฏิบัติเนี่ยเราไม่ต้องดูเราเราต้องดูครูบาอาจารย์ที่ ท่านไปแล้วหรือท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วท่านมาเล่าให้เราฟังเนี่ย เวลาเราไปฟังท่านเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติด้วยจิตเราน่ะจะฟังไม่ใช่หูเราฟังค่ะแต่ถ้าคนที่ไม่ปฏิบัติก็จะฟังแล้วเฉยๆไม่คิดตามนะเอาง่ายๆแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติฟังแล้วจะคิดตามในเนื้อเรื่องที่ท่านเล่าให้เราฟัง มันจะ จับจิตจับใจต่างกันนะเอาง่ายๆ <laughs> มันจะจับจิตจับใจต่างกันคือความละเอียดของจิตนะคะในการที่ใช้จิตฟังอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละมันอาจจะฟังยากหน่อยนะคะแต่ถ้าใครที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยจะเข้าใจดิฉันเชื่อแบบนั้นนะจะเข้าใจว่า สิ่งที่คุณนาฏเคยพูดนี่พี่ฟังพี่ไม่เคยเข้าใจเลยนะ มาวันหนึ่งพี่มาฟังแล้วคือเพียรปฏิบัติไปแล้วจนตัวเองสัมผัสได้แล้วก็เลยว่าอ๋อพี่เข้าใจแล้วไอ้ความรู้สึกที่ดิฉันบอกเนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกแบบใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านบอกว่าการแผ่เมตตาเนี่ยเป็นกรรมฐาน4กองเลยก็คือเมตตา เมตตามุทิตาอุเบกขาแล้วก็ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็น กรรมฐาน4กองนะคะนั่นแหละเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยทุกอย่างมันจะมาหมดเลย มันจะเป็นลูกโซ่กันเอาง่ายๆคือเหมือนศีลสมาธิปัญญาละค่ะมันจะมาพร้อมกันเป็นลูกโซ่กันทำให้เราคิดรอบคอบขึ้นทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นทำให้เรา หลีกเลี่ยงในการที่แบบ เมื่อเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจะพยายามไม่เข้าไปอะค่ะคือพยายามแบบ เขาเรียกว่าพยายาม ระมัดระวังกายวาจาใจตัวเองมันจะเป็นกรณีแบบเนี้ย ถ้าทำไปเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องไปบังคับตัวเองนะคะแต่หมายถึงว่าเราให้ตั้งจิตว่าเราจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็แผ่เมตตาภาวนาไป ทำงานบ้านทำอะไรก็แบบเนี้ยค่ะสวดมนต์ภาวนาไปในใจ ทำไปเรื่อยๆความฟุ้งในเรื่องอื่นมันจะน้อยลงแต่ถ้าเราสวดเฉพาะ เป็นบางช่วงหรือก่อนนอนแหละว่าสมมติว่าสวดก่อนนอนอย่างเดียว3จบเวลาอื่นเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นน่ะเราให้ทางโลกเต็มที่เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยสัมผัสอะไรได้นะคะแต่ถ้าเมื่อเราตั้งจิตว่าเราจะภาวนาเห็นอะไรแล้วก็แผ่เมตตาบันทึกบุญอนุโมทนาสาธุบุญเนี่ยพวกนี้จะแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะต่อให้เราแวบไปในเรื่องอื่นก็ตามเรื่องทางโลกไปดูข่าวดูหนังดูอะไรเงี้ย แต่การบันทึกทางธรรมเนี่ยก็จะแวบเข้ามาเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงมันจะไม่ทางโลก 100% ฉะนั้นน่ะคนที่ทำได้แบบเนี้ย จะ สัมผัสได้เพราะว่าความละเอียดของจิตที่เราปฏิบัติเนี่ยมันได้เพิ่มขึ้น มันได้เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เนี่ยค่ะมันจะทำให้เราแบบ มีปัญญาดีเอาง่ายๆมีปัญญาดีเวลาอยู่ในสังคมก็อยู่ได้แบบมีความสุขนะคะ โอเค นั่นแหละค่ะก็คือ อย่าสวดหยุดหยุดสวดหยุดหยุดหรือว่าสวดนิดหน่อยภาวนาเฉพาะก่อนนอนแล้วก็เวลาอื่นเนี่ยไปทางโลกหมดเลยแบบเนี้ยจะช้ามากเลยค่ะแต่ถ้าใครที่ทำได้แบบดิฉันเนี่ย ที่ดิฉัน เล่าเนี่ยจะได้ไวมากเลยเห็นหลายคนแล้วนะคะที่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยพี่นาฏมันจริงแฮะมันแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ <laughs> คือความถี่มันต่างกันอะนะ การทำเหมือนกันแต่ความถี่มันต่างกันความเพียรมันต่างกันมันก็จะ เห็นผลต่างกันช้าเร็วประมาณนี้นะคะนั่นแหละมันเป็น เรื่องง่ายๆเลยนะคะเรื่องง่ายๆเรื่องเป็นสัจธรรมเลยเป็นความจริงเลย โอเค เนี่ยหลวงตาบอกว่าฝึกในพุทธศาสตร์เนี่ยจิตจะไม่วุ่นวาย จิตจะไม่วุ่นวายเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ก่อนเนี่ยดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะทำได้คุณ คือทำงานก็คิดแต่เรื่องงานคิดเรื่อง ครอบครัวคิดเรื่องตัวเองคิดเรื่องแฟนคิดโอ้ยไร้สาระมากเลยชีวิตแต่ก่อน แต่ <laughs> จะหนักไปเรื่องแฟน <laughs> อะไรจะไปติดกับคนอื่นขนาดนั้นแบบคิดย้อนมาเนี่ยที่ฉันบ้าได้ขนาดนี้เลยเหรอคือเอาจิตเนี่ยไปติดอยู่กับคนอื่นเยอะมากเลยคือไม่เคยดูตัวเองเลยนะคะแบบ ทำงานเหมือนหุ่นยนต์มากเลยคือหัวสมองก็คิดไปเรื่อยเปื่อยตัวก็ทำงานไปอะไรเงี้ย ไม่เคย น้อยมากที่จะสวดมนต์ไหว้พระเพราะว่าจะสวดเฉพาะตอนที่ทุกข์หนักๆคิดไม่ออกโอ้ยเหนื่อยจังเลยเอายังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยก็จะสวดมนต์แล้วก็นอนไม่เคยได้อะไรเลยนะคะเพราะว่า ไม่เคยปฏิบัติจริงจังไม่เคยรู้ว่าการมีความสุขทางกายทางใจมันเป็นยังไง ติดอยู่กับทางโลกแบบรู้สึกถ้าเป็นตัวดิฉันเองรู้สึกว่าจะแน่นมากเลยติดทางโลกแน่นมากเลยแต่เรารู้แหละว่าอันเนี้ยดีอันนี้ชั่วอันนี้ควรทำไม่ควรทำแต่บางทีมันก็หลุด ว่าอะไรที่ไม่ควรทำก็ทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อมาปฏิบัติแล้วโอ้ยมันเป็นแบบนี้นี่เองก็เลยอยากให้หลายๆท่าน มาลองทำดูนะยิ่งคนที่มีความทุกข์เนี่ย ให้อยากให้มาลองปฏิบัติแล้วเบนกระแสหลังจากที่ทำได้เนี่ยมันจะมีความสุขมากเลย มันจะสุขทางใจอะค่ะ เรื่องทางโลกเนี่ยที่เข้ามากระทบเนี่ยมันมีกระทบเป็นระยะระยะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเรานะเบนเป็นไหมเราใช้ในสิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ย มาทำให้แบบจิตเราเนี่ยเปลี่ยนไปได้เร็วขนาดไหนความโกรธความโกรธความหงุดหงิดมันเปลี่ยนได้เร็วขนาดไหน เนี่ยถ้าใครเห็นหลายๆท่านที่เล่าให้ฟังเนี่ยเขาบอกว่า พี่จะปฏิบัติไปตลอดชีวิตเลยนะคะคุณนาเพราะว่า พี่รู้แล้วว่า <laughs> ไอ้เบนเร็วๆเนี่ยมันเบนความรู้สึกได้เร็ว จากที่แบบหงุดหงิดโมโหเนี่ยแล้วมาเบนมาหาเนี่ยพยายามเบนมาหาทางธรรมเนี่ย เบนได้เร็วขนาดไหนความทุกข์มันยิ่งน้อยลงขนาดนั้นต่อให้มันเข้ามากระทบในช่วงอีกเวลาหนึ่งไม่นานเราก็เบนหนีอีกคือเราไม่รับมันนะคะเราไม่ยอมที่จะเปิดรับมันเราก็เบนหนีมาทางธรรมมาบันทึกบุญมา